สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาพูดถึงดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีในระยะหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ หากเราจะพิจารณาดูพื้นดวงชะตาของคุณ นับจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ซึ่งถือว่าในช่วงนั้นเป็นปีใหม่ของไทยค่ะ ก็จะถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งอยู่มาก จะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณได้พบเจอกับข่าวดี เจอคนดีๆ มีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามา และมีความราบรื่นมั่นคงเข้ามาในชีวิตค่ะ แต่ถ้าเราจะพิจารณาในรอบระยะสั้นๆ เนื่องจากมีการโคจรเคลื่อนย้ายของดาวหลายดวง ก็จะส่งผลให้ระยะจากนี้ไปจนถึงเดือนมีนาคม ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เดือนใหม่ ชาวลัคนาราศีธนูจะได้ประสบพบเจอกับเรื่องราว หรือมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่เป็นปัญหาดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ดี และเรื่องที่อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาต่อชาวลัคนาราศีธนู ในระยะหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนเข้าสู่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงหนึ่งสัปดาห์ตรงนี้ คุณยังมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านการงานค่ะเนื่องจากว่าดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้นยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ ดังนั้นการขยับหรือการทำอะไรต่างๆนานาของชาวลัคนาราศีธนูจะยังส่งผลดีต่อดวงชะตาอยู่มากค่ะ และมีเกณฑ์ที่ชาวธนูนั้นจะมีงานใหญ่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลัน มีโอกาสที่จะเจอกับลูกค้ารายใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะได้ดีลงานกับบริษัทหรือหน่วยงานใหญ่ๆ หรืออาจจะต้องข้องเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีธนูในด้านการงานของคุณ แม้จะมีเกณฑ์ที่ต้องแก้ไขปัญหา หรือมีเกณฑ์ติดขัดเกิดความล่าช้าอยู่บ้าง แต่โดยภาพรวมก็จะส่งผลดีค่ะ ประกอบกันกับในระยะนี้ดาวพระพุธ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ โคจรมาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่สติปัญญา เป็นคู่ดาวแห่งการแก้ไขปัญหา ย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูเอาตัวรอดในเรื่องของการงานการเรียนการศึกษาได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือ ดาวพระพุธได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระราหู ซึ่งพุธและราหูนั้นเป็นดาวคู่อริ เป็นดาวคู่ศัตรูต่อกัน ส่งผลทำให้เกิดปัญหาทางด้านการงานค่ะงานใดที่คุณคาดหวังว่ามันจะมีความแน่นอน จะมีโอกาสสำเร็จ มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้น หลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่แน่นอน เพราะเมื่อดาวพระพุธเจอกันกับดาวพระราหู มันจะมีเกณฑ์พลิกไปพลิกมา ผลประโยชน์ใดที่คุณคาดหวัง มันก็อาจจะไม่เป็นตามนั้นค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มาก เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะอย่าพยายามคาดหวังอะไรที่มันมากจนเกินไป เพราะคุณอาจจะเสียใจเอง รวมไปถึงคุณจะกดดันตัวเอง จนกลายเป็นความเครียดค่ะนอกจากนั้นนะคะ ดาวพระพุธและดาวพระราหูที่โคจรมาเจอกันนี้ มันมีเกณฑ์ที่จะคาดเคลื่อนในเรื่องของการนัดหมาย คาดเคลื่อนในเรื่องของการจัดการเอกสารต่างๆนานา มีเกณฑ์ที่คุณจะหลงหลงลืมลืมค่ะ หรืออาจจะเผลอไปรับปากอะไรกับใครไว้แล้วคุณทำไม่ได้ หรือมีคนอื่นมารับปากกับคุณแล้วเขาทำไม่ได้ ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะเพราะดาวพระพุธและดาวพระราหู ถือเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรู ในแต่ละรอบปีจะมีวาระที่ดาวพระพุธและดาวพระราหูโคจรมาสัมพันธ์กัน ดาวคู่นี้มีผลกระทบต่อชีวิตของแต่ละลัคนาราศีในส่วนที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่ทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีจะเจอคล้ายๆกันนั่นก็คือ การทะเลาะ การขัดแย้ง การกระทบกระทั่งทั้งด้านคำพูด ด้านแสดงออก การบูลลี่ การเหยียดหยาม การไม่รักษาน้ำใจซึ่งกันและกัน รวมไปถึงการหลอกลวงและมิจฉาชีพด้วยค่ะดังนั้นก็ยังเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูจะไว้ใจใครไม่ได้ ให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณค่ะ เขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเงิน หรือเข้ามาพูดจาทิ่มแทง ทำให้คุณเสียความรู้สึก มาใส่ร้ายป้ายสี ชาวลัคนาราศีธนูก็ต้องระมัดระวังให้มากนะคะ รวมไปถึงเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆ ต้องดูให้ดี มีเกณฑ์ที่จะตกหล่นและสูญหายได้ค่ะลำดับต่อมาสิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของการวางเนื้อวางตัวค่ะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมองคุณไม่ดี ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูจะหยิบจับทำอะไรต้องพยายามวางเนื้อวางตัว มารยาทกิริยา รวมไปถึงกาลเทศะนะคะ การอ่อนน้อมถ่อมตนจะต้องดึงมาใช้ให้มากที่สุด มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยจับตาคอยเพ่งเล็งคุณอยู่นะคะ และชาวลัคนาราศีธนูไม่ควรที่จะทำอะไรผิดกฎผิดกรอบนะผิดระเบียบขององค์กรหรือหน่วยงานที่คุณทำงานอยู่ค่ะ ช่วงนี้จะมีคนเล่นงานคุณได้ง่ายๆ ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังการทะเลาะการขัดแย้งกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชา รวมไปถึงลูกน้องบริวารของคุณด้วยนะคะ ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ ควบคุมคำพูด เพราะจะมีช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีเกณฑ์แปรปรวนในเรื่องของอารมณ์ค่ะอารมณ์ร้อนขึ้น รุนแรงขึ้น ส่งผลทำให้ปากไวขึ้น ปากเร็วมากขึ้น บางครั้งมีการพูดหรือว่าหลุดพูดอะไรที่ไม่น่ารักออกไป รวมไปถึงอารมณ์จะหงุดหงิดง่ายมีคนทำให้อารมณ์อ่อนไหวมีคนทำให้คุณอารมณ์เสียมาทำให้คุณหงุดหงิดหัวเสียหรือมีเกณฑ์ปะทะมีเกณฑ์ขัดแย้งจนกลายเป็นเรื่องราวเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลเลยก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของอารมณ์ให้คุณรู้จักควบคุมอารมณ์ควบคุมคำพูดรวมไปถึงคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของการงานและการเงินด้วยค่ะชาวลัคนาราศีธนูคะในระยะนี้รายรับยังมีมุมที่ดียังมีโอกาสได้รับเงินเข้ามาเรื่อยๆคุณยังมีข่าวดีทางด้านการเงินค่ะและมีเกณฑ์ที่จะได้เงินฟลุกๆบางคนไม่ได้รับมาเป็นเงินพิเศษไม่ได้รับมาเป็นโชคไม่ได้รับมาเป็นลาภแต่มีเกณฑ์ได้รับมาในแง่มุมของสิ่งของหรือได้รับมาในแง่มุมของโอกาสดีๆอย่างเช่นได้ของลดราคาได้ของราคาถูกมีความคุ้มค่าในเรื่องของการเงินที่คุณหยิบจ่ายใช้ออกไปได้ส่วนลดลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะนี่คือเรื่องราวดีๆทางการเงินของชาวลัคนาราศีธนูและสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในด้านการเงินนั่นก็คือให้ระวังรายจ่ายปุบปับฉับพลันค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับของเสียของพังมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวคุณหรือสุขภาพของคนใกล้ตัวลูกหลานคนรักคู่รักเจ็บไข้ไม่สบายหรือในช่วงระยะเวลาปิดเทอมคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับค่าครองชีพเพราะว่าลูกหลานอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนมีค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟที่มันมากขึ้นลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะรวมไปถึงรายจ่ายจุกจิกที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะด้วยค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูในระยะหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะท่านใดที่ได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปชาวลัคนาราศีธนูจะขอน้อมรับพลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณให้สามารถผลักดันและเกื้อกูลดวงชะตาให้คุณประสบพบเจอกับความสำเร็จค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านพบเจอเรื่องราวที่ดีเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ